เขาอยากให้พี่เอขายได้วันละล้านไงเพราะเมื่อก่อนพี่เอขายได้วันละ6 ล้านเนี่ยเดียว เขาเป็นห่วงเราว่าเราขายไม่ได้อะไรก็แล้วแต่ที่เขาพูดถึงอ่ะมันดีเสมอ ได้ช่วยเหลือมหาลัยด้วยการขายของอ่ะอย่าไปมองที่การขายของอย่างเดียวพี่ทำการ casting หลังร้านพี่อาจจะเจอช้างเผือกที่มอเกษตร
ครัวบ้านเอขายไม่ออก
อ๋อไม่เป็นไรค่ะแม่ขายไม่ออกเลยขายได้วันละ200,000แม่โอเคแล้ว แต่ถ้าแม่ใช่กับ200,000บ้างบางวันก็150,000ถ้าขายได้น้อยที่สุดก็ได้98,000 7-8 หมื่นเนี่ยค่ะแม่ก็โอเคเลยค่าเช่าแผงแค่20,000 บาทกว่าบาทเองไงเนี้ยก็ได้กำไรมาแล้วมันก็คุ้มแต่ก็ต้องขอบคุณน้องๆที่เป็นห่วงไงเนี้ยเราก็เขาเป็นห่วงเราว่าเราขายไม่ได้แต่เราก็โอเคในราคาที่ขายได้แต่สำหรับเขาเขาอยากให้พี่เอขายได้วันละล้านไงเพราะเมื่อก่อนพี่เอขายได้วันละ6 ล้านเนี่ยเดียว ไม่ค่ะพี่เอไม่แก้ตัวเพราะพี่เออยู่ที่ยอดเงินที่ได้รับไอ้เนี้ยค่ะพี่เอก็รู้ว่าทุกคนเป็นห่วงพี่เอไอ้เนี้ยแต่พี่เอได้ราคานี้ก็โอเคไอ้เนี้ยแล้วก็ได้ช่วยเหลือมหาลัยด้วยได้โปรโมทแล้วก็พี่เอว่าการขายของอ่ะอย่าไปมองที่การขายของอย่างเดียวพี่ทำการ casting หลังร้าน พี่อ่ะว่าดาราที่พี่ได้อ่ะจะทำให้พี่ได้100 ล้านได้เหมือนกับพี่ไปเจอน้องณเดชน์เจอน้องเวียที่มข.แต่ตอนนี้พี่ก็คุยกับมหาลัยว่าพี่อาจจะเจอช้างเผือกที่มเกษตรคือเราอย่ามองแค่หน้า180 องศาให้มอง360เวลาทำอะไรเวลา360อ่ะเดี๋ยวน้องรอดูดาราที่พี่ได้นะสวยมากมีอยู่คนหนึ่งชื่อน้องวิเวียนเป็นเด็กจุฬาเดี๋ยวพี่จะเอามาเป็นนางเอกเนี่ยพี่จะเอามาเล่นเสน่ห์นางด้วยอยู่เนี่ย พี่ว่าเงินมันได้มามากกว่าการขายของไอ้เนี้ย นะคะพี่เอดีใจดีกว่าคนไม่รู้จักพะโล้ไอ้เนี้ยค่ะจะขึ้นจะลงมันก็รู้จักไอ้เนี้ย ใช่ไหมคะ แต่ขออะไรลงก็ได้แต่ขออย่าแม่ลงแล้วกัน ขอบคุณคือจริงๆไม่ได้ซีเรียสเลย แม่เป็นคนรักทุกคนแล้วก็มองโลกเป็น positive thinking และแม่ก็รู้สึกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เขาพูดถึงอ่ะมันดีเสมอ อย่างน้อยคนก็รู้ว่าเราอ่ะไปขายอยู่ที่มอเกษตรแล้วยิ่งใคร มาว่าแม่เอ็นดูแม่คนที่รักแม่เขาก็มาซื้อเขาบอกว่าเนี่ยเห็นใน TikTok ก็เลยมาซื้อสงสารพี่เอพี่บอกใช่พี่เอน่าสงสารมากขอบคุณมากไอ้เนี้ยค่ะเอ็นดูพี่เอด้วยนะคะพี่เอต้องหาเงินไปทำละครไอ้เนี้ยไอ้เนี้ยแม่ก็เป็นคนดีแล้วก็ไม่โกรธเขาไอ้เนี้ยค่ะไอ้เนี้ยค่ะนะ